พี่น้อง หม้อมึง หม้อใหญ่กว่ามาดาม <laughs> หม้อใหญ่กว่าแพทอีหลีพี่น้อง หน่อไม้หม้อยักษ์ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ MADAM HED MUSHROOM สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พามาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ มื้อนี้พามาเฮ็ดหยังฮู้บ่พ่อแม่พี่น้อง หม้อใหญ่ หม้อใหญ่มาอีกแล้ว นี่ สิพามาแกงอันหน่อไม้ใส่เห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดนางรมเก็บมาใหม่ๆ สดๆจากป่านี่ หน่อไม้ต้มไว้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้มหน่อไม้ไว้ก่อนสิออกไปป่า มันนี่หมู่เจ้าเบิ่ง เห็ดนางรมงามๆเลยพ่อแม่พี่น้อง แบบสวยสุดเลย งามคักงามแน่อีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แบบตะลึงในความงามของเขาอ่ะ โอ้ย อย่าหล่นเด้อ นี่หมู่เจ้าเบิ่งแต่ละดอกพุ้นน่ะ โอ้ย แกงเบิดดอกนี่ล่ะ บ่สีกบ่หยังดอก สิแกงจั่งซี้เลย หม้อใหญ่ไฟกะพริบอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ลุยเลย หิวข้าว บ่ทันได้กินข้าวอยู่ ลุยเลยจ้ะ นี่ น้ำยานางนะจ๊ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำยานางลงไป ล้างกระป๋องเอาด้วย มื้อนี้แพทบอกแฟนแพทว่า อันเธอเฮ็ดกับข้าวกินเองเด้อ <laughs> ฉันเองก็พาได้กินอยู่ เพราะว่าแพทเฮ็ดโอกลับมาแล้วก็ไปนำหาผักอีตู่ นำหาผักอีตู่ บ่มี พ่อแม่พี่น้อง ร้านไทยก็บ่มี แล้วก็ร้านไทยที่ว่าเพิ่นไอ้ปลูกผักไทยขายน่ะ ร้านไอ้ผักไทย สวนผักไทย เพิ่นก็ปิด พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นปิด มาดามก็เลย โอ้ย บ่ได้ซ้ำ นี่ บ่ได้พิธีรีตองเด้อ พริกแกงก็มี อันนี้มีข้าวเบียร์ มีข้าวเบียร์ มีข้าวเบียร์ แล้วก็ข้าวเบียร์นี่ก็คือข้าวเหนียวที่เราไปแช่น้ำนะคะ แช่สักชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้พ่อแม่น้อง ใส่ได้แล้ว คันสิมักข้นๆก็ใส่หลาย มักพอดีอยู่ตัวก็บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่ความมัก แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มีกระชาย แล้วก็มีพริกสด แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็เกลือจ้ะ นี่ตำไปแล้วเรียบร้อย แบบรวบรัดเลย บ่ได้มาตำให้เบิ่งดอกพี่น้องจ๋าเนาะ ข่อยตำไปแล้วเรียบร้อย นี่ พริกแกงของข่อย นี่ ใส่หอมเยอะๆ ใส่พริกแกงลงไปเสร็จแล้วเราก็ใส่ตะไคร้เด้อบัดนี้พี่น้อง ตะไคร้ เอ้า ตะไคร้ มัดดีคักเอื้อย <laughs> บ่แม่นดอก น้องบอลเพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็มัด แล้วแพทก็มามัดอีกรอบนึง มันก็เลยมัดดี ตะไคร้แบบซอยมาจากไทย ซอยๆ แล้วก็ตากแห้งมาพ่อแม่พี่น้อง เวลาเราสิใส่เราก็เอามาลงใส่เลย นี่ แพท แพทเป็นคนที่ขาดบ่ได้อีหลีเด้อตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย ต้องมีติดครัวไว้ตลอด เพราะว่าแพทสิเป็นคนเฮ็ดอาหารอีสานอยู่แล้ว แล้วก็หน่อไม้ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้เป็นหน่อไม้ถุงนะคะ เราต้มเรียบร้อยแล้ว ตอนต้มก็ใส่เกลือลงไปนำแหน่จักหน่อย แล้วก็ต้มจัก 10 นาทีก็ได้พ่อแม่พี่น้อง 15 นาทีก็ได้ จักนาทีก็ได้ แล้วก็พอมันอันนี้แล้วก็เอามาล้างน้ำออกเด้อ ล้างน้ำออก เสร็จแล้วก็สิใส่เห็ดลงไปเลยนะคะพี่น้อง รวบรัด พอฟดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรุงกินเลย เพราะมาดามหิวข้าว มื้อนี้มีข้าวเหนียวเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ข้าวเหนียวเหลืออยู่นิดนึง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใส่หม้อใหญ่เพราะว่าหยัง เบื่อมันอันคนยาก เอามันใหญ่ๆนี่ล่ะพี่น้อง เนาะ เปิด เห็ดเก็บมาสดๆจากป่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสดจากป่าจริงๆ เก็บมามื้อนี้ละ แล้วก็มาแกง เนี่ย ดอกใหญ่หลายก็สีกแหน่มาดาม บ่อยากสีกอะนะ อยากแบบเอาให้มันฟีลได้แบบเห็ดเป็นเห็ดเลยนะแม่ <laughs> เนี่ย โอ้ย สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ สีกแหน่จักหน่อย ให้มันใหญ่หลาย สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดความงาม ความแบบ ตอนเก็บนี่แพทว่า อุ้ย แกงใส่หน่อไม้คือสิแซ่บคัก แกงใส่หน่อไม้คงจะอร่อยน่าดู แฟนแพทเริ่มฉุนพริกแล้ว แล้วก็แอมก็แอมพอแล้ว น่าสงสาร เดี๋ยวเอาใส่นี่ล่ะ เดี๋ยวสิเปิดตัวดูดดอก ป๊าด พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง แฟนแพทก็สิว่ากินจักอันหมู่บ้านนี่ กินหลายหมู่บ้านอยู่ <laughs> มาดามลาวเฮ็ดแต่ละเทื่อลาวจัดเต็มอีหลีเด้ หม้อ อันคนเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย นะ <laughs> คนเกือบบ่ได้เอ้ย สุดยอด คนแหน่จักหน่อยเด้อ บ่คนบ่ได้เดี๋ยวข้าวเบียร์สิอันนี้ ต้องคน เดี๋ยวค่อยเบิ่งทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนแกง เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกว่าหน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดใด แล้วก็สิมากินอ่างพร้อม อันนี้คือลูกโดดนะคะ นี่ ใส่ผักอีตู่บ่มีแต่ก็ได้อัน ผัก แล้วก็เลยพากันแวะไปร้านไทย ไปได้อันนี้มา ผักอีตู่ก็บ่มีร้านไทย ก็เลยไปได้ชะอมมาจ้ะ ได้อันผักขามา น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาแซ่บ มันบ่ได้เป็นตาแซ่บอย่างเดียว มันต้องแซ่บ เพราะว่ามาดามลาวจัดเต็มตลอด ใส่น้ำยานางเยอะๆ คันแกงหลายๆเนี่ย คันมีหลายกว่านี้ก็สิใส่หลายกว่านี้อยู่พี่น้อง แกงแต่ละเทื่อนี่ ให้ก็แกงขายพุ้นเด้ จัดเต็ม แกงกินเอง แกงแจก แกงแบ่งหมู่แบ่งพวกอะ จัดเต็มตลอดจ้ะ เครื่องครบ จัดเต็มตลอด ยิ่งเพื่อนฝูงยิ่งคนอันนี้เฮาต้องเฮ็ดให้กินกันดีๆเนาะ เฮาได้กินดีก็ต้องทุกคนต้องได้กินดีนะ แซ่บๆนำกัน อร่อยนำกัน นี่คือต้นหอมกับชะอมนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง โอเคจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเพิ่นใกล้สิแล้วมาปรุงนำกันเด้อพี่น้อง ให้เพิ่นเดือดก่อน กำลังฟดบกบกบกเลยจ้ะพี่น้อง ถ่ายใกล้บ่ได้เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งหม้อเด้อพี่น้อง หม้อบักใหญ่หนึ่งเด้อนี่ หม้อนี่บ่แม่น 20-30 ลิตรพุ้นบ่ เฮาคนมันก็สิอายขึ้น แบบข้นๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แบบ นี่ขนาดยังบ่ทันได้ใส่ผัก บ่ทันได้ปรุงเด้อนี่ มาปรุงกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สิได้กินแซ่บๆเนาะ เอ้ยพี่น้อง หม้อมึง หม้อใหญ่กว่ามาดาม <laughs> หม้อใหญ่กว่าแพทอีหลีพี่น้อง <coughs> โอ้ย เสียงแพทสิเป็นเงาๆ แพทหั่นหอมใส่ตำพริกแกงเนี่ย แพทแพ้หอมพ่อแม่พี่น้องจ๋า ป๊าด สุดยอดพี่น้อง สุดยอดแบบเนาะ ความน่ากิน บัดทีนี้เฮาก็สิมาปรุงกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกใส่น้ำปลาร้า 3 ช้อนก่อน ขวดหนึ่งเนี่ยมันอีหลีเด้อพี่น้อง แพทนะ มันบ่ได้กินดนเด้ <laughs> แพทเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเติบ น้ำปลาสัก ไม่ต้อง ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเด้อ บ่ต้องทัพพีเด้อพี่น้อง ที่แพทใส่เมื่อกี้นะ ให้คิดว่าเป็น 3 ช้อนโต๊ะเอานะคะ แล้วก็พ่อใหญ่ชูเด้อจ้ะเด้อ พ่อใหญ่ชูนี่แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่คนมักกินเด้อจ้ะเด้อ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะจ๊ะ แต่ว่ามาดามกินมาแต่พ่อแต่แม่จ้ะพี่น้องจ๋า ก็บ่เห็นเป็นหยังเด้อล่ะ <laughs> พ่อแม่พากินมานะ ก็แซ่บดี <laughs> น้ำตาลนิดนึง ปะแล่มปะแล่มเนาะจ้ะเนาะ ก็มันหม้อใหญ่กะบ่ถืก ใส่ไป ใส่หลายก็สิเป็นอัน ใส่หลายก็สิเป็นอันอิหยังก็ขนมหวาน บ่แม่นแกงหน่อไม้ เอ้า ตัวนี้มันคือเป็นแนวนี้ อ๋อ เป็นพอลงล็อกเพิ่น โอเค โอ้ พี่น้องเอ้ย หม้อนี่เช่นเคยจะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ แกงหลายพี่น้องเอ้ย แกงเพื่อหมู่เพื่อเพื่อน แฟนแพทแล้วเริ่มฉุนอีกแล้ว สิแล้วแล้วล่ะอ้าย อย่ากะแอมคอ อย่าไล่ทางอ้อมดูหลาย สิเว้าตรงๆ ก็บ่กล้าเว้านะพี่น้อง ยามใดสิแล้ว ยามใดสิแล้ว มันกะแอมคอทีๆ จังซี้นะ <laughs> ชิมรสชาติก่อนนะ ลืมอบหมู เพิ่งสิอบหมู ขาดหยังฮู้บ่ ปลาร้าไม่พอ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปนำ คือกันกับจืดขาดเกลือนำพี่น้อง โอเค มันหม้อใหญ่แพทกะบ่ถืก ซิมอีกรอบนึงเด้อ ใส่ผักลงไปก็หอมแซ่บพอดีล่ะจ้ะ แกงหน่อไม้หม้อยักษ์ใหญ่อีกแล้ว ผู้ใดเป็นเพื่อนมาดามนี่โชคดีที่สุดเด้อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวให้กินดูดู เพราะว่าหยังก็สิเฮ็ดดู มาดามเป็นคนทำคลิปวิดีโอ เฮาไปเก็บผักเก็บเห็ดเก็บหยังมาสิ เฮาก็ต้องมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เฮ็ดวัตถุดิบมันเยอะ เราก็ทำเยอะๆ ทำเผื่อเพื่อนไปด้วย น้ำปลาอีกหน่อยนึง สงสัยน้ำปลาร้านี่จะได้ใส่เบิดขวดอีหลีพี่น้อง บ่ มันบ่นัว <laughs> ใส่เบิดขวดนี่ล่ะ เบิดก็เบิด มีหลายอยู่ปลาร้ามาดาม ปลาร้าเยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะ คนแล้วคนอีกนะคะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด น่ากินมาก เจ้าเอ้ย แล้วก็ใส่ผักลงไป นัวแล้ว ใส่ผักลงไปเลยนะคะพี่น้อง ใส่ผักก็เป็นอันว่าเรียบร้อย โรงเรียนสิงโตกินได้จ้ะพี่น้อง สิได้รอหมูอีกได้บัด โอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้หม้อยักษ์ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ ตอนแพทคนแพทใส่ผักไปแล้ว มันถ่ายบ่ได้ ไอ้ฝ้ามันขึ้น พ่อแม่พี่น้องจ้า มันขึ้นในโทรศัพท์ แต่ว่าจังนี้ก็น่ากินไหมคะ พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย สุดยอดความแซ่บจ้า วันนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า มาแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียวเหลืออยู่หน่อยนึงพอดีเลยนี่ อุ่นแล้วก็บ่ได้อุ่นใส่หวด มันก็แข็งนี่ หมูที่เราตากแห้งแล้วก็มาอบ นี่จ้า แกงหน่อไม้ มาเด้อ บัดนี้พ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำมาดามเด้อ บ่เว้ามากคำเพลง หิว ข้าวก็ฮ้อนๆเลย ป้า หิวคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เห็ดนางรมหวานหวาน หวานกรอบขนาดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน <laughs> หมูก็อบออกมาฮ้อน แกงก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แซ่บ ขาดอย่างเดียวผักอีตู่ แซ่บ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ <laughs> สั่นหิวข้าว กินข้าวเดิกบัดนี้ กินแล้วสิอยู่จั่งใดน้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย กินเดิก สิ 3 ทุ่มแล้ว บัดนี้ก็สิได้นั่งอยู่ได้บัด นอนบ่ได้ รอให้มันย่อยก่อน แซ่บขนาด เห็ดมันกรอบมันหวานครับพี่น้อง สดแฮงก็บ่ได้ ฮ้อน ฝานคมแข้วดีค่ะ เห็ด ดังกอดๆ เลย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง แฟนแพทแล้วสิเบิ่งหนัง เกรงใจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาเดิก ยากเวียกยากงานหลายอย่างนะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาละพ่อแม่พี่น้อง หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง จะมีความสุขในการรับชมคลิปวิดีโอของมาดามด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ด้วยจ้ะ อันยามใดก็ฟ้าวก็ฟังจะแม่นหยัง นี่แหละชีวิตมาดามพ่อแม่พี่น้อง รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ